สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่าคอมิก Justice League Unlimited เล่มที่ สิบสอง กันนะครับ จะเป็นอย่างไรไปรับฟังกันเลยครับ ก่อนจะไปรับฟังนะครับก็ขอฝากอะไรนิดนึงหน่อยครับ นั่นก็คือช่องของเราเนี่ยมีเพจด้วยนะครับ ชื่อเดียวกับชื่อช่องเลย ชื่อ GoGo Paradise Hero นะครับ ฝากไปกดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ช่องของเรานะครับสามารถส่ง Super Thanks Super Gift Super Sticker ได้แล้วนะครับผม ใครอยากสนับสนุนผมนะครับสามารถส่งมาได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผม และถ้าอยากสนับสนุนผมก็สามารถ donate มาตามรูปภาพได้เลย ขอบคุณมากครับผม เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อโลกกำลังค่อยๆ กลายเป็นดาวอพอคลิปส์ดวงใหม่ และสมาชิก Justice League ต้องทำงานกันอย่างหนัก เพื่ออพยพประชากรทั้งหมดออกจากโลก โดยเจสสิก้า ครูซ กรีนแลนเทิร์นคนที่ เจ็ด กำลังอพยพคนจากเมืองโรม ส่วน Fire and Ice อดีตสมาชิกจากทีม Justice League International อพยพคนจากโมแซมบิก ตามรายงานของเรย์ปาเมอร์ หรือดิอะตอมคนที่ สอง ตอนนี้มีประชากรราว หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ได้รับการอพยพเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่เขากับแบทเกิร์ลกำลังดูแลการอพยพของเมืองกอตแทม เล่บอกกับแบทเกิร์ลว่าครอบครัวของเขาออกไปหมดแล้ว ส่วนแบทเกิร์ลตอบกลับว่าพ่อของเธอยังดื้ออยู่ เพราะต้องการให้แน่ใจว่าทุกคนได้อพยพออกไปก่อน จึงค่อยจากไป ทันใดนั้นแบทเกิร์ลได้ยินรายงานว่ามีการปล้นธนาคารเกิดขึ้น พวกเขาจึงไปตรวจสอบ ซึ่งทำให้อะตอมแปลกใจว่าในช่วงเวลาที่โลกกำลังจะพัง ยังมีใครมาปล้นธนาคารอยู่อีก เขากับแบทเกิร์ลจึงรีบมุ่งหน้าไปที่ธนาคาร และก็พบว่าโพกระดอดแมนตัวร้ายแบทแมนที่ระดับเกรด ซี กำลังขโมยเงินอยู่ในห้องนิรภัย พวกเขาจึงปล่อยให้ฉุบกัน และคนแพ้จะต้องไปจัดการโพกระดอดแมน ซึ่งคนแพ้ก็คือดีอะตอม อะตอมที่คิดว่านี่คงเป็นงานง่าย จึงต่อยใส่คนร้ายด้วยแรงตามสัดส่วนของมนุษย์น้ำหนัก สามร้อย ปอนด์ แต่ทันใดนั้นโพกระดอดแมนปล่อยพลังระเบิดออกมาอย่างรุนแรง จนทำให้อะตอมและแบทเกิร์ลได้รับบาดเจ็บสาหัส ทั้งคู่ถูกนำตัวไปส่งห้องพยาบาลบนฐานทัพวอชทาวเวอร์ และเท็ดคอร์ดก็ได้รายงานว่ามีสมาชิกลีกหลายคนกำลังประสบปัญหาเดียวกัน โดยไอซ์และไฟเผชิญหน้ากับกัปตันโคและฮีทเวฟ และซูเปอร์แมนคนจีน หรือคอนคีแนนและคีเปอร์ สู้กับเรพิแกนและแมทเทอร์มาสเตอร์ พวกวายร้ายที่พวกเขาเจอต่างก็ไม่มีพลังมากมายขนาดนั้น แต่ดูเหมือนคราวนี้จะมีพลังขึ้นมากผิดปกติ และเท็ดคอร์ดตั้งคำถามอีกว่าทำไมพวกอาชญากรถึงยังคงออกก่ออาชญากรรมในเวลาที่โลกกำลังพังพินาศ เรเน่มอนทยาที่เป็นยามประจำของ Watch Tower คิดว่ามิสเตอร์เทริฟิกน่าจะมีคำตอบให้ได้ ซึ่งก็จริง มิสเตอร์เทริฟิกอธิบายว่านี่เป็นฝีมือของเนรอน เขาเล่าว่าเมื่อหลายปีก่อน เนรอนเคยทำสัญญากับเหล่าวายร้ายหลายคนเพื่อเพิ่มพลังให้กับพวกเขาและกับวิญญาณ แต่แผนนั้นล้มเหลว ซึ่งเหตุการณ์ที่มิสเตอร์เทริฟิกเล่าไป มันมาจากเหตุการณ์ Underworld Unleashed ในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นั่นเองครับ โดยตอนนี้เนรอนน่าจะกำลังส่งพวกเหล่าวายร้ายเหล่านี้ออกมาสร้างความวุ่นวายเพื่อถ่วงเวลาไม่ให้เหล่าฮีโร่อพยพผู้คนออกจากโลกได้ทันเวลา เพราะเมื่อโลกถูกกลืนกินโดยอพอคาลิปส์จนหมด เนรอนจะสามารถเก็บเกี่ยววิญญาณผู้บริสุทธิ์ได้มากขึ้น ส่วนเหล่าวายร้ายที่ยอมร่วมมือกับเขา ก็อาจจะได้รับที่พักพิงปลอดภัยในนรก เพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนแทน เพื่อรับมือกับภัยใหม่นี้ มิสเตอร์เทริฟิกมีแผนรับมือไว้แล้ว เท็ดคอร์จึงถามกลับว่า คุณและกองทัพกับอะไรเหรอ เทริฟิก มิสเตอร์เทริฟิกบอกว่าเขาได้รวบรวมทีมฮีโร่จากหลายยุคหลายสมัย ซึ่งได้แก่อควาแมนที่มาจากยุค เก้าสิบ Power Girl จากก่อน New ห้าสิบสอง กายการ์เนอร์ในช่วงที่เขาเป็น Warrior ซูเปอร์แมนบลูเวอร์ชันไฟฟ้าจากยุค เก้าสิบ โกฮอคแห่งดาวอารีโน แบทแมนบิยอนทีมเดรกจาก Future End อลันสกอตจาก Kingdom Come ด็อกเตอร์เฟตหรือโซฟีจากศตวรรษที่ สามสิบเอ็ด และ Our Woman จากศตวรรษที่ แปดร้อยห้าสิบสาม แห่งกลุ่ม Justice Legion Alpha ซึ่งผมขอเสริมเกี่ยวกับเรื่องของ Batman Beyond กันหน่อยนะครับผม ในปัจจุบันณตอนนี้นะครับ Batman Beyond ที่อยู่ในโลกของเราเนี่ยมีอยู่ สอง คนด้วยกันครับผม โดย Batman Beyond ที่ทีมเดรกเนี่ยที่เราได้เล่าไปก็คือในทีมของ Terrific Ten ส่วน Terry McGinnis เนี่ยเขาหายไปไหนหรอครับ เขาเนี่ยถูกเล่าครับในเล่มของ Justice League Dark Tomorrow Special ครับ ซึ่งเขาเนี่ยไปอยู่กับทีม Legends of Tomorrow ในจักรวาลหลักของเรานั่นเองครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เนื้อเรื่องกันเลยครับ โดยระหว่างการประชุม มิสเตอร์เทริฟิกได้อธิบายว่าตอนแรกเขาคิดว่าความผิดปกติของเส้นเวลาเกิดจากกอริลลากอดแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่ามันใหญ่กว่านั้นมาก Justice League ในยุคปัจจุบันกำลังพยายามซ่อมแซมเส้นเวลา แต่พวกฮีโร่ที่เขารวบรวมมานั้นติดค้างอยู่ในปัจจุบัน และไม่มีทางกลับไปยุคดั้งเดิมของตนเองได้ Power Girl ถามว่าพวกเขาจะต้องกลับไปอยู่ในยุคเดิม เพื่อไม่ให้กระทบต่อประวัติศาสตร์หรือไม่ แต่มิสเตอร์เทริฟิกตอบว่าเส้นเวลาได้แตกร้าวหลังจากสงครามระหว่าง Justice League และ Legion of Doom และเมื่อจักรวาลที่ศูนย์ถูกลบหายไปจากพหุจักรวาลแล้ว ก็ไม่มีทางที่พวกเขาจะมาจากจักรวาลทางเลือกได้อีก มิสเตอร์เทริฟิกสรุปว่าฮีโร่แต่ละคนในที่นี้เป็นเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งเล็กน้อยในประวัติของตัวตนต้นฉบับของพวกเขาเท่านั้น หมายความว่าถ้า Justice League แก้ไขสิ่งที่ Darkseid ทำได้สำเร็จฮีโร่กลุ่มนี้ก็จะหายไป แต่ร่างต้นฉบับของพวกเขายังมีชีวิตอยู่ต่อไป มิสเตอร์เทริฟิกจึงขอให้พวกเขาใช้เวลาที่เหลืออยู่น้อยนิดนี้ เพื่อทำภารกิจที่จะช่วยชีวิตผู้คนนับล้าน ก่อนเริ่มภารกิจฮีโร่แต่ละคนแยกย้ายไปใช้เวลาส่วนตัว และพูดคุยกับสมาชิกลีกคนอื่นๆ โดยกายการ์เนอร์จากอดีต ปรากฏตัวต่อหน้าไอซ์และไฟระหว่างที่ทั้งคู่กำลังสนทนากัน เขาแสดงท่าทีที่เจ้าชู้และพูดจาลามก คิดว่าเขากับไอซ์ยังคงเป็นคู่รัก หรืออาจจะแต่งงานกันแล้ว แบร์เข้ามาขัด และเตือนให้เขาหยุดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม พร้อมบอกให้เขาเลิกยุ่ง เพราะไอซ์ได้เลิกลากับเขาไปนานแล้ว การที่เขาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ยิ่งทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดกว่าเดิม ไอซ์จึงบอกความจริงว่าเธอกับเขาไม่ได้เป็นอะไรกันอีกแล้ว กายที่ได้ยินจึงบินออกไปอย่างเศร้าๆ พร้อมกล่าวคำขอโทษ ซึ่งทั้งคู่ต่างก็มีน้ำตาให้กัน ในอีกด้านหนึ่งอควาแมนมือตะขอจากยุค เก้าสิบ ได้แวะไปยังห้องของตนบน Watch Tower และมองดูภาพความทรงจำและครอบครัวที่เขาสร้างไว้ ซึ่งเขาได้เห็นตั้งแต่แจ็คสันไฮอควาแมนคนที่สาม ดอลฟิน ลูกชายของเขาอาร์เธอร์เคอรี่จูเนียร์เขาถึงกับต้องหลั่งน้ำตาออกมา เพราะเนื่องจากว่าอาร์เธอร์เคอรี่จูเนียร์ถูกแบล็กแมนต้าสังหารไปในตั้งแต่ในยุคอดีต และต่อมาเขาก็ได้เห็นว่าตัวเขาและเมราได้แต่งงานกัน และมีลูกคนใหม่ ซึ่งมาเชียแมนฮันเตอร์ที่เข้ามาก็ได้อธิบายให้อควาแมนฟัง ถึงภาพเด็กหญิงผมแดงในรูปว่าเธอคืออาริอาน่าลูกสาวของอควาแมนนั่นเอง อีกด้านหนึ่งของฐาน ดรเฟตหรือโซฟีใช้เวทมนต์แปลภาษาเพื่อให้โกฮอคหรือเคธาสามารถสื่อสารกับทุกคนได้สะดวกขึ้น อาวูแมนอธิบายว่าเคธาคือชาติภพหนึ่งของฮอคแมน ในขณะเดียวกันเคธาแสดงความคิดถึงบ้านและอยากกลับบ้านไปยังโลกของตน แต่โซฟีบอกว่าทำไม่ได้ เพราะเส้นเวลายังไม่เสถียรและให้เคธาเล่าเรื่องบ้านเกิดของตัวเอง เพื่ออาจจะทำให้สบายใจมากขึ้น เคธาบอกว่าในชาตินี้เขามาจากดวงดาวอารีโนเผ่าพันธุ์ที่ไม่ใช่ความรุนแรง และเมื่อบรรลุระดับจิตวิญญาณหนึ่งจะได้รับพลังมองเห็นความหวัง ความกลัว และความปรารถนาของผู้อื่น เมื่อได้ยินเช่นนั้น อาวูแมนก็พูดติดตลกว่า อย่าให้เขามาอ่านใจเธอเลย เพราะไม่มีใครอยากรู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่จริงๆ ทางด้าน Power Girl เริ่มบันทึกวิดีโอถึงตัวตนปัจจุบันของเธอเอง เธอย้อนรำลึกถึงความสูญเสียทั้งหมด ทั้งดาวบ้านเกิด และจักรวาลคู่ขนานที่หายไปในเหตุการณ์ Crisis ซึ่งทำให้เธอใช้ความโกรธเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตมาโดยตลอด แต่เมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังจะตาย เธอกลับไม่รู้สึกโกรธอีกต่อไป รู้สึกทั้งกลัวและสงบ เพราะเข้าใจว่าตัวเองได้มีชีวิตที่มีค่าแล้ว เธอฝากข้อความนี้ไว้ให้ Power Girl ในปัจจุบัน เพื่อบอกว่าความสงบและการยอมรับนั้น ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่เป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้จริง ในขณะนั้นเอง ฐาน Watchtower ได้รับข้อความด่วนจาก Airwave ซึ่งรายงานว่าทีมของเขาอย่าง Legends of Tomorrow กำลังเผชิญหน้ากับกองทัพ Darkseid ที่ Vanishing Point และขอความช่วยเหลือโดยด่วน และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว มิสเตอร์ Terrific จึงเปิดใช้งาน Boom Tube รุ่นดัดแปลงส่งทีมฮีโร่กลุ่มใหม่นี้ต้องสู่ขุมนรก นี่มันไม่ใช่งานง่ายๆเลยนะ กว่าจะทำได้ขนาดนี้ ฉันรับประกันได้เลยว่า Boom Tube ไม่เคยเดินทางเส้นทางแบบนี้มาก่อน เอาละทุกคน เตรียมตัวให้พร้อม ยินดีต้อนรับสู่นรก ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิป Terrific สิบ part แรกครับผม ก็ส่วนอีเวนต์อย่าง ดี ซี เค โอ เนี่ย ผมคิดว่าผมไม่น่าทำนะครับ เพราะเนื่องจากว่าอีเวนต์เนี้ยผมไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นสักเท่าไหร่นะ เนื่องจากว่า tie-in เล่มนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากๆนะ แล้วก็ มิสเตอร์ Terrific ก็มีบทเด่นด้วยนะ เป็นตัวละครที่ผมชื่นชอบนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับผม ก็เจอกันตอนพรุ่งนี้เวลาหนึ่งทุ่มเรามีไลฟ์สดกันนะครับผม ฝากด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ